สวัสดี วันนี้วันอังคาร พ.ศ. 2020 เวลา 4 โมง เวลา 3 โมงครึ่ง เรามีเรื่องที่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับปอบกับกระสือสักหน่อย เพราะว่าไม่ได้เตือนเลยสักวัน เพราะว่าเรื่องจริงที่ว่าปอบกระสือ ทำไมเราไม่เคยพบเคยเห็น และบางคนก็ไม่เคยเจอมาก่อน เรื่องคำว่าปอบกระสือมีจริง ในบ้านตาขอนี่ก็มีจริง ในบ้านที่แม่อยู่นั้นก็มีจริง มันไม่ได้โกหกนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเบื้องหลังของผีกระสือกับปอบเนี้ย มันแรงมาก เพราะว่าเราดูมาหลายวันแล้ว เพราะว่าความเชื่อส่วนบุคคลและความเชื่อของไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เรื่องผีกระสือกับผีปอบนี้มีจริง เพราะว่าสมัยเด็กๆ จะเล่าให้ฟังก็ได้ เรื่องเกี่ยวกับผีปอบผีกระสือ สมัยเด็กๆ นี้เคยเห็นอยู่เป็นบางครั้ง เพราะว่าตอนเด็กๆ นี้เคยสัมผัสหรือรู้ลึกของผีกระสือมาก่อน กับผีปอบมาก่อน เพราะว่าเราเคยเห็น มันเป็นแสงที่ผู้คนไม่เคยเห็น แต่เขาบอกว่าเห็นในวันพระ ไม่ใช่ แต่ปีนี้แหละจะเห็นเต็มดวงเลย เห็นเต็มดวงเต็มตาลอยเกลื่อนถนน และความสุขที่คนไม่เคยพบเคยเห็น ก็อาจจะเจอเรื่องเกี่ยวกับชีวิตจริง ก็คือนอนเกลื่อนถนน เป็นความจริง และจะเห็นแบบไม่น่าเชื่อ เรื่องเล่นๆ ไม่ได้ของเล่นนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของผีกระสือ ผีกระหัง แล้วปอบด้วย รวมกันเลยสามอันนี้แหละที่จะมาอยู่กินพื้นที่ ยังไงผมขอฝากครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ทำงานต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ